สำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับ ตอนนี้อยู่ที่หนองคายนะครับ พี่น้องถนนที่จะเป็นเส้นตรงไปจะไปสะพานไทยลาวนะครับ แล้วก็ตรงไปนี่ก็จะไป ออกไปทางแยกที่จะไป ตัดไปเส้นที่จะไปอุดรได้นะครับ แล้วก็ไปทาง มหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายนะครับ อยู่ที่ตลาดบ้านไม้นะครับ พี่น้อง พามาย่างเล่นนะครับ พามาเดินเล่นตลาดบ้านไม้นะครับวันนี้นี่ มานะครับ ก็จะมีร้านปิ้งย่างหมูกระทะต่างๆนะคะนี่ตลาด ปลาละบ้านไม้ หนองคายนะครับ ตลาดบ้านไม้นะครับพี่น้องนี่ เขาก็กำลัง กินหมูกระทะกันอร่อยอร่อยนะครับ นี่อ่ะ บรรยากาศแบบนี้นะครับ เพราะว่าเอามาตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ ก็แบบ ชิวๆนะชิวๆชิวๆนี่นะครับ ร้านนี้จะเป็นซีฟู้ดนะครับนี่คนหลายคนหลาย อันนี้จะเป็นโรงเตี๊ยมนะโรงเตี๊ยม อันนี้ออกแนวจีนๆนะครับ เลยอยากเก็บภาพมาฝากนะครับนี่ ว้าว ชื่อร้านนี่แดกบอแดกบอหมูกระทะ 99 บาทนะครับแต่ร้านนี้คนยังไม่มานะครับ ตรงนั้นจะเป็นร้านเบียร์นะครับอีสานปาร์คโอ้มีร้าน จะเป็นนี่ซูชินะครับอาหารญี่ปุ่นอ๋อ โอ้น่ารักน่ารักเก๋ๆนะเดี๋ยวจะมาถ่ายรูป สวยสวยสวย เนาะเพราะว่าตอนนี้มันเพิ่ง5 โมงกว่านะครับกำลังใกล้ๆจะมืดแล้วล่ะ แต่ว่าคนกับเพิ่งจะมานะครับพี่น้อง อ้าวนะครับนี่ ขอเดินขอเดินขอเดิน นี่จะเป็นลานเบียร์นะครับ นี่ลานเบียร์แบบไทยอีสานบ้านเฮาอีสานปาร์คนะครับ เดี๋ยวสัก6 โมงกว่านี่แหละครับจะมีโฟกซองเนาะแต่ว่าเขาอยู่บ่ถึงเราต้องได้กลับบ้านนะครับ เดี๋ยวจะมืดเนาะ เลยเก็บบรรยากาศ พาเลาะเมืองบรรยากาศก่อนแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอ้โดนๆเขาได้มาเถื่อบ้านนอกเข้าเมือง เต้าหู้ไหมครับ นี่ มันก็เตรียมร้านค้านะครับ มีตุ๊กตาตัวใหญ่ ว้าว เออร้านน่ารักน่ารักแซ่บคาเฟ่ มีร้านน่ารักน่ารักนี่ ร้านค้าก็กำลังจะเปิดเอ้าเข้ามาเร็วอ่ะนี่มันก็ แรงๆพอจากหน่อยแล้วนะนี่ <laughs> เอา เดี๋ยวเดินสักหน่อยรอให้เขาเปิดร้านกันก่อนนะครับเออเดี๋ยวจะพาเลาะเมืองนะครับพี่น้องก็จะมีไนท์บาซ่าขายของกันด้วยนะครับนี่นอกจากของกินแล้วก็มีเสื้อผ้า gift shop นะครับ โอ้ตัวละ100 บาทเออสวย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  หอมหอมหอมโอ้เดี๋ยวนี้ขยายลงมาอีกด้านหลังอีกนะครับเออ ด้านหลังยาวมาอีกนะครับโอ้ของหลายของหลายพี่น้องเป็นตะยางอยู่เป็นตะยาง อ้าวมีแต่หาแนวเสียเงินแล้ว <laughs> เออของหลายคนหลายแล้ว คนเริ่มหลายของก็เริ่มของขายเริ่มหลายขึ้นนะครับพี่น้องเอาดีดีดีแสดงว่าแบบ ต้องมาค่ำๆเนี่ยแล้วคนจะเต็มนะครับพี่น้องเอออ่ะเดี๋ยวรอค่ำสักหน่อย ที่ตลาดบ้านไม้นะครับที่หนองคายนะครับพี่น้องเอาเขากำลังเริ่มตั้งร้านกันนะครับ แน่เดี๋ยวเขาพาเลาะกันเรื่อยๆแล้วกันเนาะนะครับแต่ว่าคงจะไม่ได้อยู่ดึกนะครับอยากจะชิลฟังโฟกซองอยู่จ้าแต่ว่ามันจะกลับบ้านค่ำนะครับไม่ปลอดภัย เออเนาะ โอ้ชุดสวยๆ มีหลายโซนนะครับเออไม่ได้มาเป็นเดือนอยู่เนาะ เดือนกว่าเกือบ2 เดือนแต่ว่า มีโซนแบบร้านค้าตั้งเพิ่มขึ้นตั้งหลายนะครับพี่น้องนี่นะครับอันนี้มีสวนสนามเด็กเล่นด้วยมาได้ทั้งครอบครัวนะครับนี่เด็กๆก็ชอบ ปลาปลาปลา เออนะฮักดี อืม บรรยากาศดีบรรยากาศดี นะครับ เอออยากจัดอยู่บ้านเนี่ยแหละพี่น้องอยากจัดอยู่บ้านแต่ว่าเขาเห็นคนเดียวนะ <laughs> จะมีใครมา ขายของเป็นเพื่อนไหม มีรถไฟด้วย <laughs> เออ นี่ร้านนี้ก็น่ารักน่ารักเออนะฮะดีนะฮะ อ๋อให้นั่งระบายสี นี่นะครับเด็กๆชอบ เออได้นั่งระบายสีนะครับ อืม น่ารักดีน่ารักดีนะครับน่ารักดีเออ ให้เด็กๆมาระบายสีนะครับเออรักศิลปะอันนี้ก็เป็นร้านอาหารทะเลสดนะครับ มีหลายๆมุมเนาะนี่ มุมนี้เขา เพิ่งเปิดใหม่มันนี่อันนี้เครื่องหนังนะครับโอ้ร้านสวยมากเลยเก๋ๆโอ้ขอแอบเข้าชม สวยสวยสวยอ๋อร้านทำเครื่องหนัง handmade นะครับโอ้สวยมากเลยเก๋มากเลยเนี่ย ดูแล้วอบอุ่นนะครับพี่น้องที่นี่หนองคายนะเนี่ยดีมากเลยนะครับโอ้ชอบชอบชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับเนาะ ดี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 นะครับ นี่นะฮะเขาทำเครื่องหนัง handmade นะครับนี่กระเป๋า สวยมากสวยมาก ดีงามดีงามน่ามาน่ามานะครับ มีหลายๆมุมเนาะนี่จะเป็นป้ายยโสธรนครพนมจังหวัดเลยเชียงใหม่เวียงจันทร์ โซนนี้ก็น่ารักเก๋ๆนะครับ อันนี้จะเป็นร้านเสื้อผ้าเครื่องหนัง กระเป๋าวินเทจ ขอแอบชมนะคะ <laughs> จากเพจพลพิสัยบ้านเฮาครับ นี่ โอ้สวยสวยมีของเก๋ๆวินเทจนะครับ โซนนี้เราเพิ่งเคยได้มาเนาะพี่น้องเนาะ ดีดีดีนะครับโอ้นี่เป็นร้านกาแฟเก๋ๆร้านกาแฟ โอ้ร้านกาแฟสวย บรรยากาศดีนะเหมือนไปเชียงคานเหมือนไปที่อื่น ที่นี่หนองคายนะครับหนองคายเนาะเปิดตัวนี้โอ้อันนี้ร้าน เป็นขายของโบราณบ้านลุงกาแฟโบราณนะครับ โอ้มีของขนมของเล่นโบราณนะครับ นี่ เออจะชอบนะ ขนมขนมขนม <laughs> ขอชมขอชม ต้องขอเข้าชมก่อนขอชมหน่อยนะครับ นี่น่ารักน่ารัก เป็นของเก่าๆนะพี่น้องได้คิดถึงสมัยเก่าโอ้หมากฝรั่งอันนี้ชอบชอบชอบที่เป็นบุหรี่ นี่นะครับนี่ เออ โอ้จะมีตลับเทปนี่เก๋ๆ รักในสิ่งดี อืม เออน่ารักน่า นะครับ นี่ถ้ามาต้องมาเดินให้ทั่วนะครับ มาเดินให้ทั่ว <laughs> เพราะว่า บ่ได้มา เดือนกว่าๆเนาะแต่ว่ามีอะไร เปลี่ยนแปลงไปเยอะอยู่นะครับเออดีมากดีมากเลยที่ตลาดบ้านไม้หนองคายนะครับ เดินกันต่อนะครับพี่น้องนี่ อันนี้จะเป็นร้านมาโฮมเนาะที่ว่าเป็นผับนะครับ ร้านเหล้าเนาะ นี่นะครับ มาโฮมมาโฮมหนองคายนะครับ นะ เออ อยากมานั่งชิวๆจังเลยนะครับที่มาโฮมหนองคาย เก๋ๆเก๋ๆมาโฮมหนองคายนะครับ แล้วก็มุมนั้นนี่เห็นมีหนังกลางแปลงนะครับ พี่น้องโอ้ พื้นที่กว้างใหญ่มากเลยนะครับ มีหลายโซนเนาะพี่น้องโซนบาร์เบียร์ตัวนั้นกับต่างหากนี่จะเป็นหนังกลางแปลงต่างหากนะครับ นี่ น่ารักน่ารักนะครับ
ทำไมเราต้องไปที่นั่นด้วย เดี๋ยวเราก็รู้คำตอบเองละ
สวรรค์
เออ ตลาดบ้านไม้อันนี้มานั่งเมืองหนังกลางแปลง
ดินแดนแห่งความสงบ
จะเป็นหนังเก่าย้อนอดีตนะครับ อีสานปาร์คนะครับ
ใครสักคน
ว้าว มาดูหนังกลางแปลงนะมีทุกวันเลยมาได้เลยตลอดนะครับ พี่น้องนี่ เออ ดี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 
ทั้งหมดเนี่ยมึงทำเพื่ออะไรวะ
ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมรางวัลเมขลา ชัมบาลา 6 ธันวาคม 2 ทุ่มทาง True Thai Film
ตอนโซนนี้โซนใหม่นะพี่น้องนะเอา
ในวันที่เรายังแข็งแรงอยู่นะคะเพนก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนค่ะ
ถ้าเกิดมาก็เดินเดินให้ทั่วนะเดินให้ทั่วนะครับ
ดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรงด้วยการออกกำลังกายกันค่ะเพราะยังมีคนอีกมากมายนะคะที่เจ็บป่วยจากโรคต่างๆที่เกิดจากอวัยวะที่เสื่อมสภาพค่ะ
เพราะพื้นที่เยอะมากนะครับ แล้วก็มีหลายมุมหลายส่วนนะครับพี่น้อง นู่นมีตรงนู้นอีกไกลๆนู่นอีกนะครับนี่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคหัวใจ โรคไต ปอด โรคของดวงตานะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนค่ะ มาร่วมกันสมทบทุนกับโครงการ Let Them See Love นะคะสนับสนุนกระบวนการปลูกถ่ายอวัยวะ และดวงตาจากสภากาชาดไทยค่ะ มอบชีวิตใหม่ให้กับผู้ป่วยนะคะ ด้วยพลัง
โอ้แต่ชอบร้านนี้ชอบมาโฮมเนี่ยน่ารักน่ารัก มาโฮมหนองคายนะครับ ตลาดบ้านไม้นะครับ เออ มีหลายมุมหลายมุม เราก็จะเลาะไปเรื่อยๆนะครับ นี่ตอนนี้กำลังเฮ็ดใหม่อีกนี่ โอ้สวยสวยสวยนี่นี่นี่ อันนี้กับข้าวกับปลานะครับโอ้ร้านน่ารักร้านน่ารัก โอ้มีหลายมุมหลายมุมนั่นร้านน่านั่ง โอ้มีหลายมุมร้านชิลนะครับพี่น้อง เก๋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 เนาะนี่ ภูนะครับร้านภูร้านภู ว้าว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 อยู่เด้อเออตลาดบ้านไม้น่าเดินมากเลย ครับ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับท่านใดที่มาถึงตลาดบ้านไม้นะครับได้เรียนมาที่บูธธนาคารออมสินของเราได้นะครับวันนี้เรามีกิจกรรมดีๆนะครับ
มีของเครื่องประดับสวยๆ
มาร่วมสนุกได้นะครับกับตลาดนัด
ขอดู
ประชารัฐออมสินสร้างไทยนะครับผม
<laughs> ครับ
เนี่ยขายโจ๊กไป
อืม มีร้านค้าเก๋ๆนะครับพี่น้อง เอาว่างๆกลับมาเดินกันนะครับ เปิดทุกวันนะครับ ตลาดบ้านไม้หนองคายนะครับ